ไข่เจียวปูเจ๊หญิงในงบ หนึ่งพัน บาท ได้ไข่เจียวปูถึง สองก้อนเลย ไข่ไก่ เนื้อปู มาเริ่มกันเลยจ้า จะรอดไหมวะ จะรอดไหมเนี่ย เหนื่อย ต้องใช้กระทะใบใหญ่อะพี่ๆ ก็ต้องออกมาทำครัวข้างนอกนะ ความที่ซื้อปูมาค่อนข้างแพงนะคะพี่ๆค่ะ เราเลยจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยก็คือแม่ของหญิงเองนะคะ ไข่เจียวปูเจ๊หญิงกอชอพอพากิน ลุย พี่ๆจ๋า มันยากมากๆเลย <laughs> จะร้องไห้พี่ๆกว่าจะทำได้หมดไข่ไปหลายแทบจะหมดแผงอะจริงๆ แล้ว คือขั้นตอนคือมันดูง่ายๆนะ แต่พอทำจริงๆอะมันยากมากกว่าเราจะหมุนไข่ให้มันแบบ และให้ข้างในมันแบบว่า เป็นไข่นิ่มๆ ข้างนอกกรอบๆอะยากมากๆเลยอะพี่ๆ สมกับราคาแล้วที่ว่ามันแพงอะนะ หญิงลองใช้ปูไทยทำก่อน แบบเหมือนฝึกมือก่อน ก็ยากแล้วเลย พี่ๆสนใจทานปูจานไหนคะ หญิงแหวกถ่ายรูปไปแล้วนะคะพี่ๆ อันนี้คือ ไข่เจียวปูไทย เป็นปูเป็นตัวๆแบบนี้เลยพี่ๆเห็นปะ อืม กรอบด้วย อันเนี้ยคือเนื้อปูจริงๆ หญิงไปซื้อจากตลาดไทยมาเมื่อคืนนะคะ เป็นเนื้อปูจริงๆเนี่ยแหวกออกมาเป็นเนื้อปูจริงๆ อุ้ยกำลังร้อนๆเลย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พี่ๆมาเริ่มเลย บอกเลยว่ายาก ยอม ฉันยอมขนาดเบิกตัวผู้ช่วยมาแม่นะเขาก็ยังไม่เคยทำเมนูนี้นะคะ ก็ ก็ก็ต้องลองผิดลองถูกกันอยู่พักหนึ่งเลยอะน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เห็นก่อนว่า เนื้อปู เนื้อปูอยู่นะพี่ๆ เนี่ยเนื้อปูนะคะอืมอร่อยแม่ปรุงอร่อยเนื้อปูแน่นมาก ให้พี่ดูก่อนว่านี่คือเนื้อปู เนื้อปูในไข่ เห็นไหมคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่ๆอืมกับข้าวร้อนๆนะ อร่อย ด้านในจะมีความด้านๆของไข่อยู่ ก็กินได้กินได้พี่ๆอร่อยอืมหืมหืมอืมเดี๋ยวปูไทยจะน้อยใจนะคะพี่ๆกินปูไทยหน่อยอืมอืมกรอบเลยมึงนางก็อร่อยของนางนะเนี้ยหญิงทำอันเนี้ยแม่ทำกอชอพอพากินเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย